ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นคนที่มีความรอบคอบมาก สุดๆเลยล่ะ ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ความรอบคอบเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินชีวิตของผม ทุกสิ่งที่ผมทำ ผมทำด้วยความรอบคอบ ความรอบคอบนั้นคือการให้ความสำคัญกับรายละเอียดในทุกแง่ทุกมุม พิจารณารอบด้านอย่างถี่ถ้วน ระมัดระวังและไม่ประมาท ซึ่งจะช่วยลดข้อบกพร่องและความผิดพลาดในสิ่งที่เราทำได้ รวมทั้งช่วยให้เราไม่กลายเป็นคนสะเพร่าเผลอเรอและเลินเล่อ คมมาก ผมท่องจาก Google มานะ เป็นคนรอบคอบขนาดนี้การงานคงไปได้ดีเลยสิท่า ผมโดนไล่ออก ทำไม ด้วยความที่ผมเป็นคนรอบคอบมาก นั่นทำให้ผมไม่เคยทำงานผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำสองเลย ไม่เคยทำผิดซ้ำสองแล้วทำไมถึงโดนไล่ออกล่ะ ผมไม่เคยทำผิดพลาดซ้ำสอง แต่ผมจะทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่ามันผิดชัวร์ๆผิดจริงแท้ผิดแน่นอน รอบคอบไหมล่ะ ขอให้เจริญนะ กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย